แล้วพหุวัฒนธรรมของเราคืออะไร ให้การยอมรับเขาเคารพเขาให้เกียรติเขา แค่นั้นพอไหมไม่พอนะครับ เพราะว่า เวลา งานศพพ่อเราเข้ามา แต่เวลางานศพพ่อเขาเราบอกว่าบาปไปไม่ได้อันนี้ไหวไหม ผมไม่ใช่คำว่าไหวไหมนะ เพราะว่าประเพณีไทยเนี่ย ให้ความสำคัญกับเรื่องของ การตายมากๆนะครับเพราะฉะนั้น คนที่มี ญาติที่เป็นมุอัลลัฟเนี่ยเมื่อเขามีพี่ป้าน้าอาเขาเสียชีวิตเนี่ยผมคิดว่าเราต้องไป ไม่ได้ไปนั่งพนมมือสวดพระอภิธรรมกับเขานะครับ แต่ว่าไปครับ ไอ้สงวนจุดต่างแสวงจุดร่วมเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีขอบเขตของมันแต่บอกว่าไปไม่ได้บาปเนี่ยอันนี้ไม่น่าจะต้องเปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยเราก็กลายเป็น muslim ที่ใจแคบมาก แล้วเราเอาศาสนามาอ้างด้วยว่าอิสลามห้ามไป ไปไม่ได้บาปในขณะที่ เวลาเรามีงานมงคล มีงาน เสียชีวิตเข้ามาเขาไม่ได้มาละหมาด ญะนาซะห์กับเราหรอกครับเหมือนกับเราเหมือนกันเราไปเราก็ไม่ได้ไปสวดอะไรกับเขา แต่เราไป เพื่อแสดงความเสียใจกับเขา ให้ซองเขาโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จะต้องทำ นะครับผมเป็นอิหมัม ที่มัสยิดสามวาตอนนี้ผมมีมุอัลลัฟอยู่กลุ่มหนึ่งแล้วผมตั้งชมรม เรียกว่าชมรมมุฮาญิรินอันซอร ใช้คำนี้เพื่อที่จะบอกว่ามุฮาญิรินก็คือพวกเขาที่เข้ามาอันซอรคือพวกเรามันจะต้องอยู่ด้วยกัน แล้วก็หนึ่ง ในหัวข้อที่เราตกลงกันก็คือเมื่อมีพี่น้องของเขาเสียชีวิต เราจะไป และผมไปมาแล้วหลายวัดด้วย นะครับและสร้างความรู้สึกที่ดีมากๆ กับพี่ป้าน้าอาของเขา ที่อยุธยาผมไปมา2 ครั้ง วัดนะครับไปคุยกับเจ้าวาดเราก็นั่งกันใส่ฮิญาบอะไรต่างๆไปสักพักหนึ่งแล้วก็เราก็กลับ ไม่ได้ไปร่วมอะไรเขาแต่ว่ามันสร้างความประทับใจแล้วก็คนที่เขาเป็นมุอัลลัฟมาอยู่กับเราเนี่ยเขาก็ปลื้มมากนะ ผมคิดว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมันเป็นการด่าว่าอิสลามในตัวด้วย ทำให้เขาได้รู้สึกว่าเฮ้ย อิสลามไม่ใช่เป็นศาสนาที่เขาเคยรู้ว่าเป็นศาสนาที่ค่อนข้างจะใจแคบหรือเปล่า นะครับเอาแต่ได้ ก็ได้เป็นเข็มอ่ะ รู้จักเป็นเข็มไหมเข็มมันจะเอาแต่ได้อย่างเดียวอย่างอื่นมันไม่เอา อันนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเห็นใจ พี่น้องของเราที่ทำงานอยู่ กับพี่น้องต่างศาสนิก เพราะว่าเมื่อทำงานอยู่เป็นเพื่อนกันเป็นอะไรกันเนี่ย เวลามีเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะวัดกันนะ นึกออกไหมเป็นเพื่อนกันเนี่ยพ่อคุณเสียผมไปแต่พ่อเราเสียเนี่ยบอกว่าบาปไปไม่ได้เนี่ย อันนี้ตรรกะง่ายๆก็มันฟังไม่ได้อยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าสำคัญการที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมณวันนี้เนี่ย ต้องปฏิสัมพันธ์กับ ต่างศาสนิก นะครับบนพื้นฐานของการแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างไม่ใช่ตัวใครตัวมัน สังคมพหุวัฒนธรรมไม่ใช่สังคมแบบตัวใครตัวมัน อันนั้นไม่ใช่นะครับบอกบ้านใครบ้านมัน บ้านพุทธก็อยู่บ้านพุทธบ้านมุสลิมก็อยู่บ้านมุสลิม อันนั้นไม่ใช่พหุวัฒนธรรมนะครับเราเข้าใจว่านั่นคือพหุวัฒนธรรมไม่ใช่แค่เราอยู่ร่วมในซอยเดียวกันไม่ได้ทะเลาะกัน แค่นั้นเหรอ อิสลามไม่ได้สอนอยู่แค่นั้นแล้วดะวะอิสลามไปอยู่ที่ไหนอะ ทำไมอัลลอฮ์ให้เราเป็นค่อยรอุมมะ เป็น ประชาชาติที่ดีที่สุดอุคริยัตลินนาสเพื่อที่จะทำประโยชน์ ลินนาสนี่แปลว่าทำประโยชน์ให้กับมนุษย์ แล้วก็เราอยู่ในซอยเดียวกันไม่เคยสร้างความรู้สึกที่ดีกับเขาเลยนะครับเขาต่างหากที่ ค่อนข้างจะเกลียดเราไม่ชอบพวกแขกเนี่ย ไม่น่าคบ ใจแคบบ้าง นะครับเห็นแก่ตัวบ้างนู่นนี่อะไรต่างๆถ้าความรู้สึกแบบนี้มันมีอยู่กับบ้าน ที่อยู่ใกล้เคียงเราหรือเพื่อนร่วมงานของเรา อันนี้ถือว่าเราไม่ได้ปฏิบัติ ตามศาสนบัญญัติที่ถูกต้องเรายังอยู่ในทางตันอยู่ เพราะทางของ